อุ้ยเห็ดผึ้งขาลาย คืองามแท้พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่พี่น้อง หมาชิลี เด็กเอาบักชิลีมายางพี่น้อง เด็กพ่อเฮ็ดอีกแล้ว ก็เลยสิทายเบิ่งพี่น้องจ้า อัน ยางกับบักชิลีป้าเก่าๆเดิมๆแล้วพี่น้อง มันออกอีกแล้วแหม่ ตามไปเบิ่งกับเล็กเรื่อยๆจ้ะเด้อ นี่จ้ะพี่น้องมันงามแห้งได้จากถ่ายเบิ่งพี่น้องได้เก็บได้เก็บได้หลายได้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 น้อยหนึงแหละพี่น้อง ขามันสวยพี่น้องนี่ มีแต่ดอกงามๆมึงเนี่ย มันอยู่ทางใต้พี่น้อง มันบังเห็นไหม งามแห้งพี่น้องจ้า นี่พี่น้องตามอีกหมู่หนึ่งพี่น้อง นี่ แต่ดอกใหญ่ๆอ้วนๆขาอ้วนๆงามๆเลย ที่แหละพี่น้องงามแห้ง ที่แหละพี่น้องจ้า สวยแห้ง โอ้ยหุ่นดอกดอกใหญ่ดอกงามอยู่ทางในพี่น้อง นี่ดอกนึง มันมันใบใหม่มันเริ่มเหลืองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเดือนสิงหากันยาเขามาแล้วมันสิเป็นเขาฤดูเปลี่ยนฤดูใหม่พี่น้อง ใบใหม่มันก็เริ่มเหลืองพี่น้อง สีก็คือกันก็เฮ็ดให้ได้ งามแห้งพี่น้อง ตีละพี่น้องจ้าสีสีเดียวกันเลยอู้สวย พออีกข้างในน้อยๆหนึ่งพี่น้องพูดพูด พูดพูดพูด หลายคักพี่น้อง แต่ว่าเห็ดอัน ดอกงามงามพี่น้อง บ่เปียกบ่แฉะพร้อม บ่แม่นอันฝนมันเศร้าตกหลายมื้อแล้วพี่น้อง งามแฮงพี่น้อง นี่หมู หมูนี่ก็สวยพี่น้องจ้า ขาอวบ อวบแห้งพี่น้องเอ้ย อีกพี่น้อง หมูนี่ งามเฮ็ดป่านี่คืองามจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้า งามแห้ง ได้เห็นอันเห็ดเพิงขาลายผุนพี่น้องทั้งหน้าผุน เอ้าอันนี้เห็ดเพิงหวานพี่น้อง ได้อยู่ได้นี่ เก็บใจตาโหลดให้ ผุนนะเห็ดเพิงขาลายพี่น้องอุ้ยงามแห้ง งามแห้งพี่น้องงามแห้ง นี่อุ้ยงามแฮงเห็ดผึ่งขาลายงาม นี่พี่น้อง อุ้ยเห็ดผึ่งขาลาย คืองามแท้พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ดอกละพี่น้อง ห้า หก เจ็ด พุ่นน่ะพี่น้องเห็ดผึ้งหวานคือใดนะ นี่เห็ดผึ้งหวานตัวนี้พี่น้อง แต่ว่ามันบวบละดอกบ่คือแต่ว่านี่เห็ดผึ้งขาลายแม่นเบิดพี่น้องแต่แต่มันคนละสายพันธุ์พี่น้องแต่ก็กินได้อยู่ นี่ อีกหมู่หนึ่งพี่น้องจากข้างๆกันนี่แหละ อยู่ที่ป่าเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอขาลายอีกดอกนึงพี่น้อง งาม ได้พอเห็ดหนาแหล่สองดอกพี่น้อง งามแฮง อุ้ยสามผลเด้อพี่น้อง นี่ดอกใหญ่สองดอก สวยงามแฮงพี่น้องเอ้ยนี่ดอกน้อยมันดอกหนึ่งพี่น้องจ๋า งามแฮง พออีกพี่น้อง ขาอวบเลย สามดอกงามเลยพี่น้องจ๋า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้องจ้ะ กลุ่มหนึ่ง ข้างในดอกหนึ่งพี่น้องอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ นี่ มันเจอพี่น้องหมาหมาเล็กมันนางถ่า <laughs> แต่หักบ่จะวะ เบิ่งพี่น้องจ๋าเห็ดผึ้งหวาน อวบๆเลย อืมงาม งามแหงพี่น้อง ได้ขออีกพี่น้อง ได้เห็นอีกพี่น้องจ๋า งาม ได้ขอเห็ดขาลายอีกหมู่หนึ่งพี่น้อง ตา ข้างๆกันนี่แหละพี่น้องจ๋านะ สองดอกสามดอกพี่น้อง ดอกมันจะสวยอยู่พี่น้อง สวยปุดสองดอกนี่ให้งามพี่น้องจ๋า สองดอกนี่ให้งาม อืมงามแหงพี่น้องเอ้ย สวยแหงพี่น้อง นี่จ้ะ สองดอกน้ำตาลพี่น้อง นี่พี่น้องเล็กเกลือเบียบ ขาลายงามพี่น้อง นี่อีกดอกนึงพี่น้อง นี่อีกดอกนึงพี่น้องจ้ะ สองดอกสวยๆเลยอุ้ยหลายดอกอยู่ด้วยนี่ มันหลีอยู่พี่น้องเลยนี่ พี่น้องจ๋า สวยๆงามๆ งามแหงพี่น้อง เบิ่งพี่น้องจ๋า เล็กมาเห็นเห็ดอีกป่าหนึ่งพี่น้องนี่ หลายค่ะพี่น้อง กล่องมันบ่ค่อยชัดปานใด พี่น้องจ๋าได้ ที่ลีกับนางถาได้พี่น้องเอ้ยหมาข่อยจะมันคูนนั่นแน่ แต่กับตาหนึ่งละพี่น้องเอ้ยพอเห็ดอีกแล้วพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่นี่ นี่นี่ พุ่นนะพี่น้อง พุ่นเป็นทางเลยพี่น้องจ๋า เห็นบ่ มาหน่อยเล็กมานั่งถ่าพี่น้อง <laughs> แต่เลือดโตนมัน เก็บเลยเฮ้า อืม แตกมุนเบิดพี่น้องเอ้ยมันดีมันอัน กลัวมันสิแตกมันอยู่ไต่อันงาใหม่พี่น้อง หลายเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องจ๋า คนมาเขาปลาให้จังได้กับเขาคือเราล่ะพี่น้องเอ้ย เลิกงานมากกับเขาปลาคือเราล่ะพี่น้อง ดอกมันใหญ่แฮง พุ่นพุ่นพี่น้องเก็บเอาดอกใหญ่ๆมาพุ่น นี่ แต่ดอกอวบๆงามๆ นี่ ดอกหนึ่งพี่น้อง แม่พี่น้อง เกือบมันเล็กบ่เห็น อยู่ทั้งในใน นี่อีกดอกนึงอุ้ยนั่นนั่นนั่นพี่น้อง พี่น้องเอ้ยลูกกายมันไป กายมันไปพี่น้อง นี่ ดงมัน เบิ่งแน่พี่น้องจ๋าเด็กมาเก็บเห็ดกับชิลี เห็นเนาะพี่น้อง ได้เต็มกระตาน้อย ได้เต็มกระตาน้อย กระตานี่ก็บ่น้อยได้พี่น้องมันยาวซื่อๆเป็นบอกใหญ่เลยพี่น้องจ๋า ได้กระตาหนึ่งพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ